รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีแฟนๆนักถอดรหัสครับวันนี้เราจะสนุกกันต่อกับคู่ระหว่างคุณน้ำอ้อยและคุณแมนที่ตอนนี้คุณน้ำอ้อยมีโอกาสจะปิดเกมเพื่อผ่านเข้าสู่รอบต่อไปแล้วเหรอครับไปชมกันต่อว่าเธอจะทำสำเร็จหรือไม่
กับรหัสภาพที่มี2พยางค์ครับ และเป็นคำผวน นะครับถ้าพร้อมแล้วรหัสภาพมา โอ้ยพี่แมนชะงักนะฮะพี่แมนจะกดแต่ชะงักนะครับพี่น้ำอ้อยเลยกดแล้วตอบว่า
อ้าว
เกี่ยวไซ
ลืมผวนนะฮะหมดเวลาเดินต่อครับแล้วเดินต่อนะฮะมีคนซิลแล้วด้วย
อ้าว
กดแล้วนะครับพี่แมนตอบถูกอยู่ต่อตอบผิดตกรอบนะครับตอบว่า
ใบเสร็จครับ
ใบเสร็จนะครับ ถูกต้องครับ โอ้ย ยังเหนียวยังเหนียวนะครับผมนะครับภาพแรกคือเบ็ดนะครับเบ็ดตกปลา
เออนะ
ครับ
นะครับผมภาพที่2เนี่ยก็คือต้นไทร
ครับพี่บอย
เบ็ดไทรนะครับก็เลยผวนเป็นใบเสร็จนั่นเอง
ติดอะไรฮะเมื่อกี้
<laughs> ไม่ค่อยเก่งคำผวนนะคะ
อ๋อเอาแล้วนะฮะไม่รู้จะมีจุดอ่อนหรือเปล่านะครับผมไม่เป็นไรนะครับคุณน้ำอ้อยก็ยังนำอยู่
โอ้เอาแล้ว ครับ
6,000 ต่อ 4,000 คะแนนนะครับและคุณน้ำอ้อยจะเป็นคนเรียกในข้อนี้นะครับกี่คะแนนดี
ปิดเลยจบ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 
สู้เขา 4,000 ไปเลยค่ะ
จบจบเรามั่นใจข้อนี้
ว่าไปเลยแม่
คุณซินดี้ว่าไง
จริง
4,000ค่ะ
โอ้โห
เอาให้มันจบ งัดเป็นงัด
มาดิ
ผัวจ้าเมียเดินไม่ไหวแล้ว
4,000ต้องจัดหน่อยมานี่มาล้นตรงนี้
4,000 เนี่ยมันก็คือต้องเลิศเลิศ
4,000 เออ
เอาแล้ว
4,000นะเว้ยเอาเอง
ข้อนี้นะครับตรงกลางนะฮะ 8,000 คะแนนนะครับหรือ 8,000 บาทหากมีคนซิลได้นะครับรวมถึงทางบ้านนะครับดูให้ดี 8,000 บาทอาจจะเป็นของคุณก็ได้นะครับข้อนี้นะฮะแน่นอนข้อนี้ถ้าเกิดว่าพี่น้ำอ้อยตอบได้เข้ารอบไป ถ้าพี่แมนตอบได้กลับมานำทิ้งห่างเลยนะครับ
น้ำอ้อยสู้เขา
รหัสภาพนี้นะครับมีทั้งหมด3พยางค์ด้วยกัน นะครับ3พยางค์นะครับถ้าพร้อมแล้วรหัสภาพ มาครับ มีคนซิลนะครับตอนนี้
ฟังคำใบ้จากพี่บอยนะครับ
ครับผมภาพแรกนะฮะดวงอาทิตย์ครับเรียกอีกอย่างว่าอะไรครับผม ภาพที่สองนะฮะให้ถอดรหัสเป็นภาษาอังกฤษครับและไม่เอาคำนั้นครับผม สุดท้าย ที่เห็นอยู่ในกรอบครับเขาเรียกว่าอะไรครับ และในกรอบเป็นรูปอะไรครับ เอาแล้ว พี่แมนต้องกดนะฮะเพราะว่าถ้าไม่ตอบก็ตกรอบนะครับ รูปสุดท้ายนะฮะรูปสุดท้ายอยู่ในกรอบเรียกว่าอะไรครับต้องกดแล้วฮะพี่แมน
กดก่อนกดก่อน กด
กดแล้วครับ พี่แมนนะฮะตอบถูกอยู่ต่อตอบไม่ได้ตกรอบครับพี่แมนตอบว่า
ลองดู
พระอาทิตย์ ยาก
หมดเวลานะฮะ
โอ้ยมันยา
และหมดเวลานะครับข้อนี้เสร็จการตอบนะครับไปอยู่ที่พี่เบอร์16นะครับผม
ก
ค่ะ
8,000นะเว้ย
ถ้าตอบถูกได้ 8,000 นะครับผม
ค่ะ
และตอบว่า
ตะภาพน้ำค่ะ
ว้าว
ตะภาพน้ำนะครับ 8,000 บาท โอ้โห ได้ไปเลย 8,000 นะครับภาพแรกนะฮะคือตะวันที่ผมบอกดวงอาทิตย์เรียกอีกอย่างก็คือตะวันนั่นเองนะครับดวงตะวันนะฮะ แต่ไม่เอาวันนะครับเหลือแค่ตะสุดท้าย ที่ผมบอกอยู่ในกรอบก็คือเป็นภาพครับและเป็นภาพของน้ำนะฮะตะภาพน้ำนะครับผู้ที่ผ่านสู่รอบต่อไปนะครับคุณน้ำอ้อย ใครชนะฮะโทษที
หม่อมฉันเองค่ะ
เอ้ยหลังจากลงรองพื้นแล้วเราก็ต้อง
มันก็ต้องลงความสีสันให้กับชีวิต
เอ้ ย
โดยการเติมสีสันเข้าไป แต่ก่อนจะเติมสีสันเนี่ยก็ต้องแบ่งหน้าก่อน แบ่งก่อนวันนี้คือ T-zone
อ๋อที่อ๋อมีทีโซ
คือ ใช้ T-zone ปุ๊บ
ทีโซ
ใช่ตรงนี้คือ T-zone ปุ๊บปากก็ต้องมา ปากก็ต้องมาปุ๊บแก้มก็น่ารักมากๆแก้มน่ารักมากๆแก้มน่ารักม
วันนี้เป็น moment ความรักของสองคน
ตัวเองชอบแหย่เขาอีกแล้วนะชอบ
ากๆ
น่ารักเลย
แกล้งเขานะ
สุดน่ารักเลยค่
อ่ะ
ถ้าตัวเองแพ้ตัวเองอย่าโกรธเขานะ
ะ ไม่เคยโกรธเลย
เป็นการทำโทษแบบน่ารักอ่ะไหนๆแล้วก็
เฮ้ย ลิปของ
ไม่โกรธกันไม่โกรธกัน
ลิปไม่เคยโกรธ
ถือว่า
อะไรคะพี่แจ๊ค
หุย
พี่แจ๊คหนูไม่ยอมนะคะ
หุย เนี่ยนี่คือเมียแจ็คที่ผมบอก อุ้ยมาด้วย
ได้ยังไงคะทำแบบนี้ได้ยังไงจีจี้ไม่ยอมนะคะ
จีจี้คุยกับ
เธอชื่ออะไรเธอชื่ออะไรนะ
ชื่อจีจี้ค่ะ
จีจี้
จีจี้คือปิงปองเขามายุ่งกับแจ็คเองอะครับ
เฮ้ย ถึงเธออ่ะ จะเป็นคนที่เขารัก
เฮ้ย
ฉันก็รักเขาเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราอยู่กันแบบ3คนนะ
อุ้ย ยอมเหรอ
แหมนึกว่าจะเกิดการตบตีแย่งชิงคุณแจ็คกลางรายการซะแล้วเหรอครับแต่สุดท้ายความรักของทั้ง3คนก็จบลงแบบ happy ending ยินดีกับคุณแจ็คด้วยนะครับแต่ตอนนี้เรากลับไป random หาคู่ที่3กันต่อเลยดีกว่าครับ
ผ่านไปแล้ว3คู่ตอนนี้
ถูกต้องครับคุณบอย
นะฮะ คุณปิงปองครับ random คู่ต่อไปกันเลยดีกว่านะฮะกำลังสนุกเลยครับ
รันเกมค่ะ Random
เย้ พี่ตู่ตอนนี้ steal ไปแล้วด้วยได้ 2,000 บาทนะครับพี่ตู่ครับตอนนี้ทำอาชีพอะไรอยู่ครับ
ฮะ
เป็นพนักงานจ้างเหมาอยู่กลุ่มงานวินิจฉัยศัตรูพืชกากกันค่ะ
อ๋อ
แต่ไม่ทานพืชนะ
อ้าว ฮะ
ไม่ระบบย่อยไม่ดีไม่ทานพืช
ปกติดูรายการ Davinci บ้างไหมครับ
ดูตลอดตั้งแต่ออกอากาศตั้งแต่แรกๆเลยค่ะ
โอ้โห
โอ้
ระหว่างดูรายการไปทำอะไรไปฮะ
แข่งตอบ
อ๋อ
กดสติลที่บ้าน
กด steal ที่บ้านด้วย
โอ้ เตรียมตัวมาดีนะฮะ
แล้วดูไปกินไปด้วยไหมฮะ
อ๋ออันนั้นยังไม่ใช่เวลากินค่ะ
โห
ถึงจะอวบแบบนี้แต่กินเป็นเวลานะจ๊ะไม่ใช่จะมาจบจิบ
จ้าโอเคตอนนี้ได้คุณตู่แล้วนะฮะซึ่งพี่ตู่เนี่ยผมเห็น
ครับ
steal หลายข้อ
ครับพี่บอย
นะครับลงมาน่าจะน่ากลัวนะครับอีกท่านเลยครับคุณปิงปอง
ขอมวยที่คู่กับพี่ตู่หน่อยจ้าและเดิม
อ้าวนี่
สนุกแล้ว
สนุกแล้ว
มาแล้ว 8,000 ของฉัน
8,000 นะฮะเมื่อกี้ steal ไปนะฮะ
เขาเรียกว่ามวยถูกคู่หรือเปล่าคะ
คุณเต้ย ถูกคู่มาก
ตอนนี้เนี่ยคุณเต้เต้ยเนี่ยรวยสุดในผู้เข้าแข่งขันแล้ว
ค่ะ
ถูกต้อง
นี่รวยสุดแล้วตอนนี้
มงลงค่ะ
มงลงอ่ะเห็นใส่มงสายสะพายมาคือมีตำแหน่งอะไรยังไงครับ
โอ้ด้วย
ค่ะตำแหน่งเทพีสงกรานต์เบาหวิวค่ะ
เบ้าหวิว
ใช่ค่ะ
อย่างนี้แล้วเรามาเจอยายน้ำฝนเนี่ยธิดาช้างเนี่ยเราขิงกันไหม
อุ้ยขิวกว่าแน่นอนค่ะ
เฮ้ย ไม่ยอมกันเว้ย
เพราะว่าไม่ได้ด้วยเลขก็ต้องเอาด้วยกลไม่ได้ด้วยมนต์ก็ต้องเอาด้วยคาถาค่ะโดยปัจจุบันนี้เนี่ยเต้ยเป็นอาชีพหมอดูด้วยค่ะ
อ๋อ
เฮ้ย
เป็นมือ steal ทั้งคู่ผิดแต่ว่าคนหนึ่ง steal ได้มากกว่าแค่นั้นเองนะฮะแต่ลงมาข้างล่างอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับผมเดี๋ยวมาดูว่าใครจะผ่านเข้ารอบนะครับสองท่านครับด้านล่างเลย
เชิญค่ะ
เป็นจอม steal ทั้งคู่เลยครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาชมกันว่าคู่นี้เมื่อลงมาดวลการถอดรหัสกันแล้วจะเป็นใครที่ถอดรหัสได้เก่งกว่ากันสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาครับ สนับสนุนโดยสถานีบริการน้ำมันพีที S26 Organic Progress รีวองซอยเกิดจากนมถั่วเหลือง
เอาละครับตอนนี้เป็นการแข่งขันในคู่ที่4นะฮะเป็นการเจอกันระหว่างมือ steal นะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าใครกันแน่ที่จะเป็นของจริงนะครับขอเสียงให้คุณเต้ยเต้ยและคุณตู่ เอาไม่พูดพร่ำทำเพลงนะฮะคุณแจ็คตอนนี้เก็บความแค้นไว้ข้างใน
ครับผม
นะฮะเพราะว่าโดน คุณแพ้ไป2รอบใช่ไหม
โอ้โหยอมไม่ได้เลยครับเขาสบายไปไหมครับเนี่ยมองรายการเนี่ย คุณบอยฮะ
happy มากเลยนะฮะดู happy มาก
ดูสิดูสิ
ทำเพลงด้วยนะฮะ
ฉันเลือกเลยแล้วกัน
เอาเลือกเลย
รอบนี้ขอเชียร์ยายเต้ยเต้ย
โอ้ โห
เธอมั่นใจเหรอ
นี่ว่า เธออยากเลือกใครล่ะ
ก็เหลือคนเดียวแล้วน่ะ
เอางี้แล้วกันให้เธอเลือกระหว่างตู่กับจีจี้เธอเลือกใครล่ะ
โอ้โห เอาพี่ตู่ดีกว่าพี่
เอาพี่ตู่ก่อนนะฮะพี่ตู่นะฮะโอเคเท่ากับว่าคุณแจ็คเลือกฝั่งพี่ตู่นะครับคุณปิงปองนะครับเลือกฝั่งพี่เต้ยเต้ยนะครับเดี๋ยวดูว่าใครจะชนะนะฮะเริ่มต้นครับทั้งสองท่านครับมีคะแนนสะสมคนละ
ตู่ดีกว่า พี่ตู่ ครับ ครับผม
5,000 คะแนนนะครับข้อแรกลงตรงกลางมาคนละ 1,000 คะแนนครับ รหัสภาพแรกนะครับ มูลค่า 2,000 คะแนนมี2พยางค์ครับ ดูให้ดีนะครับถ้าพร้อมแล้วรหัสภาพมา
เออ
กดแล้วนะฮะฝั่งพี่ตู่กดก่อนนะครับและพี่ตู่ตอบว่า
รวดเร็ว
รวดเร็วนะฮะ กดก็เร็วแล้วก็ตอบรวดเร็วนะครับถูกต้อง ขึ้นนำไปก่อนแล้วนะ <laughs> ขนาดตบมือนะฮะยังแบบว่านอนตบมือเลยนะครับผม
รอตบมือ
ฉันมุฟเยอะไม่ได้จริงๆ
ทำไมอ่ะเธอเคลื่อนย้ายไม่ได้เหรอร่างกายเธอน่ะ
ใช่เอาเคนมายกฉัน
มาดูเฉลยนะครับภาพแรกก็คือจรวด
อ่า
นะฮะแต่ไม่เอาจอจานนะครับเหลือแค่ รวดนะครับมาบวกกับเห็นไหมฮะโอ้โหเข็มวิ่งไปที่160 กิโลเมตรต่อชั่วโมงคือเร็วนะครับผม
ครับ
รวมเป็นรวดเร็วนะฮะ 2,000 แรกครับพี่ตู่ได้ไป ต่อเลยนะฮะไปกันมือไวเลยนะครับคู่นี้นะฮะเชื่อว่าไม่แบบรวดเดียวจบง่ายๆแน่นอนเพราะว่าเก่งทั้งคู่นะครับพี่เต้ยครับ
ครับ
ค่ะ
มี 4,000 นะครับเรียกกี่คะแนนดีครับ
2,000 ค่ะ
2,000 นะฮะ
มานะฮะ
ตรงกลางจะอยู่ที่ 4,000 คะแนนนะครับกับรหัสภาพครับที่มี3พยางค์ครับ ภาพพร้อมแล้วรหัสภาพมา คนซิลพี่เต้ยนะฮะกดแล้วนะครับและคุณเต้ยตอบว่า
ทางสายกลางค่ะ
ทางสายกลางนะครับถูกต้อง โอ้ยดีมีท่ามีท่า
แหมพอชนะหน่อยเอาใหญ่เลยโอ้โอ้ดูโอ้ เฮ้ย ดีใจ
สุดยอด
เดี๋ยวรอบหน้าถ้าเกิด คุณเต้ยตอบถูกเธอไปเต้นคู่กันนะเธอเหมาะกันเธอเหมาะกัน
เลิศ เลิศสะอวบ
นะฮะ โอเคภาพแรกก็คือเนี่ยชี้ไปเส้นที่เป็นเส้นทางนั่นเองนะฮะทางนะครับภาพที่สองนะครับผม ลูกศรนะครับชี้ไปที่สายเบสนะครับซึ่งเป็นสายที่อยู่ตรงกลาง
ครับ
นะฮะก็เลยจะเป็นทางสายกลางนะครับตอนนี้คุณเต้ยครับนำไปเป็น 6,000 ต่อ 4,000 คะแนนนะฮะและคุณตู่ครับจะเป็นคนเรียกบ้าง มี 4,000 เรียกเท่าไหร่ครับ
3,000
ใส่ให้หมด
เอา2,000ก่อนค่ะ
เท่าไหร่ฮะ
2,000อยากเล่นนานๆ
2,000 นะครับผม ตรงกลางจะอยู่ที่ 4,000 คะแนน
ครับ
คุณแจ็คอยากพูดอะไรกับคุณตู่หน่อยไหมฮะให้กำลังใจ
พี่ตู่ใจเย็นผมว่าพี่ทำได้แน่นอนนะฮะสมาธิดี
ปิงปองอยากเติมสีไหนบนหน้าคุณแจ็คอะ
ข้อนี้นะครับตรงกลางอยู่ที่ 4,000 คะแนนนะครับกับรหัสภาพที่มี3พยางค์ครับ3พยางค์นะฮะถ้าพร้อมแล้วรหัสภาพ
ครับผม
มา มีคนซีลครับ คุณพิมพ์นะฮะ อ้าวพี่ตู่กดแล้วนะครับ และพี่ตู่นะครับตอบว่า
ทรชนค่ะ
ทรชน
อุ้ยตายแล้ว
คำตอบนั้นนะครับ ถูกต้องครับ
อะไรโอ้ เล่นใหญ่เล่นใหญ่เศร้ากว่านี้เศร้ากว่าทรมาน เล่นดึงดราม่ามากกว่านี้ แมวตายที่บ้านแมวตาย
ทุบพื้นทุบพื้น
เอาอีกเล่นใหญ่กว่านี้อีก
ภาพแรกเนี่ยเขากำลังโทรศัพท์อยู่ก็คือคำว่าโทรนั่นเองนะฮะแต่ไม่เอาสระโอนะฮะพี่โอนะครับผมและภาพสุดท้ายคือชนนะครับก็เลยกลายเป็นทรชนนะครับพี่ตู่ครับได้ไป 4,000 คะแนน เอาคืนมาพี่เต้ยยังเหลืออยู่ 4,000 นะฮะพี่ตู่มี 6,000 นะครับพี่เต้ยเรียกข้อนี้ครับกี่คะแนนดี
3,000
2,000 นะฮะ
อยากอยู่นานๆ
ตรงกลางจะเป็น 4,000 คะแนนครับข้อนี้กับรหัสภาพที่มี 4 พยางค์ครับ 4 พยางค์นะครับถ้าพร้อมแล้วรหัสภาพมา
คู่นี้สู้กันได้สนุกจริงๆครับแต่ว่าก่อนจะพักเบรกนี้เรามีรหัสภาพพิเศษมูลค่า 2,000 บาทมาแจกให้กับคุณผู้ชมทางบ้านกันครับ เอาละครับหยิบมือถือของท่านขึ้นมาถ่ายรูปหน้าจอให้เห็นรหัสภาพที่ท่านดูอยู่นี้จากทุกช่องทางครับแล้วเข้ามาโพสต์คำตอบพร้อมกับภาพถ่ายใน Facebook Fanpage ของ Davinci เกมถอดรหัสหรือว่าจะเป็นทาง LINE @ดาวินชี game show แล้วเราจะคัดเลือกผู้โชคดีจากคำตอบที่ถูกและภาพถ่ายที่ถูกใจเพื่อรับรางวัลไปครับ สนับสนุนโดยโอวันติน Haier Air Conditioning เครื่องดื่มลิโพ
4 พยางค์ครับ 4 พยางค์นะครับถ้าพร้อมแล้วรหัสภาพมา มีคนซิลนะครับคุณบอย อุ้ยคุณเต้ยเต้ยกดแล้วนะฮะ ถ้าตอบถูกนะฮะเต้นคู่นะครับผม ตอบว่า
โลกไร้พรมแดน
ว้ายสุดยอด
โลกไร้พรมแดนนะครับเป็นคำตอบที่ ถูกต้อง
เดี๋ยวปอง ดูพี่เบอร์2กดติวได้แล้วก็ ระวังหน้าเขานะ ขอโทษเขาด้วยขอโทษที่เขาติวได้
พี่หนูขอโทษที่เพื่อนหนูตอบนะคะแต่ว่าหนูก็เลยจะขอโทษพี่ด้วยการเต้นนะคะไปมึง
<laughs>
ดูนะ เขาแกล้งยิ้มเขาแกล้งยิ้ม
ดูออกการแสดงเนี่ย
มาดูเฉลยฮะว่าทำไมถึงเป็นโลกไร้พรมแดนนะครับภาพแรกก็คือรูปโลกนะฮะ
ฮะ
ภาพที่2วงที่ลูกศรไปทางขวาก็คือไรท์ภาษาอังกฤษนะฮะภาพที่ 3พรมสุดท้ายคุณแดนวรเวทนะครับผมโลกไร้พรมแดนนะฮะและ
ครับ
4,000 คะแนนนี้ครับคุณเต้เต้ยได้ไป โอเคนะฮะผัดกันแพ้ผัดกันชนะผัดกันขึ้นมานำนะฮะแต่ตอนนี้คุณเต้เต้ยนำอยู่ 6,000 ต่อ 4,000 คะแนนนะครับพี่ตู่ครับ มี 4,000 นะฮะ เราอาจต้องการเปลี่ยนแปลงแล้วตอนนี้ถ้าเล่นทีละ 2,000 มันก็จะวนไปวนมาอย่างนี้ครับลองเรียกที่คะแนนอื่นดูบ้างนะฮะมี
ครับ
4,000 เรียกเท่าไหร่ดี
เทให้หมด
3,000
ตายเป็นตาย
3,000 ค่ะ
3,000 ครับมาแล้วโอ้ บิวขึ้นบิวขึ้น
โหสติลเตรียมตัวเลยนะเนี่ยข้อนี้
ตรงกลางข้อนี้อยู่ที่ 6,000 คะแนนนะครับ
ครับ
หรือ 6,000 บาท ดูให้ดี 6,000 บาทอาจจะเป็นของคุณนะครับกับรหัสภาพนี้ครับที่มี2พยางค์
ครับ
และเป็นคำผวนครับ อย่าลืมผวนก่อนตอบนะครับรหัสภาพ มา
โอ้ย
โอ้โห นะฮะกดไวมากแค่2วินะครับผมคุณตู่ครับตอบว่า
คาหูคูหาค่ะ
คาหูคูหานะครับคำตอบนั้นถูกต้องครับ โอ
เย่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 
้ พี่ปอเสียดายเลยนะฮะกดซิลได้นะฮะ เฉลยครับภาพแรกคือรถนะครับภาษาอังกฤษก็คือคานั่นเองนะฮะส่วนภาพที่2นะฮะก็คือรูปหูนะฮะคาหูเลยเป็นคูหานะครับ 6,000 คะแนนนะครับพี่ตู่ได้ไป มาแล้วคะแนนนะฮะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงนะครับพี่ตู่นำเป็น 7,000 ต่อ 3,000 คุณเต้ยเต้ยครับจะวางแผนยังไงดีนะครับมี 3,000 ครับเรียกกี่คะแนนดี
3,000 ค่ะ
3,000 ไปเลย
โอ้
นี่ของจริงของจริง สู้เท่านี้ตรงกลางนะฮะ 6,000 คะแนนเช่นเคยนะครับ กับรหัสภาพที่มี3พยางค์ครับ3พยางค์ รหัสภาพ มาครับ
ดุเดือดสมกับเป็นการแข่งขันของจอมสตีลจริงๆครับและครั้งนี้คุณเต้ยเต้ยขอลง 3,000 คะแนนแบบหมดหน้าตักวัดใจกันไปเลยพรุ่งนี้มาลุ้นกันต่อว่าจะเป็นฝ่ายใดที่ได้คะแนนนี้ไปหรือว่าจะหลุดมาถึงคุณผู้ชมทางบ้านต้องกลับมาชมกันต่อเวลา 5 โมงเย็นวันนี้ Davinci ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ